いっぱい書く。
สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Movie Wanderer อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ
現実を覆す。
เป็นอนิเมะสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ เป็นเรื่องราวที่ ดูเหมือนจะเด็ก
あれは
แต่ไม่เด็ก
森だ。
แล้วก็ dark
きっと逃げられる。
มากๆนะครับ
3人なら。
บอกได้เลยว่าเป็นเรทที่โหดมากแล้วก็
あのレベルが一度に3人、ハウス史上初だって。
เป็นตัวละครแต่ละตัวนี่มีความฉลาดและมีบทมันซับซ้อนมาก
12 歳までに。絶対に近寄ってはダメよ。
สำหรับ อนิเมะเรื่องนี้เลย The Promised Neverland
門と森の奥の柵だけは危ないからって。
The Promised Neverland นะครับ เป็น ชื่อไทยว่าพันธสัญญา Neverland นะครับ ชื่อไทยแปลกๆเนาะเอาเป็นว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งครับ ที่เป็นเด็ก ที่เป็นคือน้องทุกคนเป็นเด็กกำพร้าครับ แล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยจะมีคุณแม่นะครับ แค่คนเดียวนะครับ เป็นแม่บุญธรรมเป็นคนดูแล แล้วก็เด็กก็จะอยู่ในบ้าน เป็นบ้านที่อบอุ่น มี อาหารกิน มี ที่นอนสะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็แบบมีความสุขกันอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นแค่หน้าฉากอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีทางที่เขาจะเอาเรื่องแบบนี้มาให้เราดูแน่ๆ เพราะความจริงแล้วครับ เมื่อเด็กอายุ 6 ปีหรือ 12 ปี จะถูกส่งออกครับ แต่ในตามในเรื่องเนี่ยคุณแม่จะบอกว่าก็คือจะส่งออกไปหาผู้ปกครองอื่นๆแบบหาพ่อแม่ได้แล้ว แต่ความจริงแล้วตรงนี้เหมือนจะเป็น spoil แต่ไม่ spoil เท่าไหร่ เพราะว่าดูไปแค่ตอนเดียวก็รู้แล้วนะครับ ก็ คือ ในบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงครับ คือทั้งหมดมันคือฟาร์มครับ มันเป็นฟาร์มมนุษย์ เพราะว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจริงๆคือปีศาจ ซึ่งปีศาจเนี่ย ทำระบบฟาร์มขึ้นมาครับ เอาง่ายๆเหมือนนึกภาพเหมือนเราทำฟาร์มเลี้ยงหมูอะครับ แต่เนี่ยเป็นปีศาจเลี้ยงคนแทน ปีศาจทำฟาร์มขึ้นมาครับ แล้วก็ เลี้ยงคนครับ เพราะว่าต้องการให้เด็กพวกนี้เนี่ยแบบเป็นแบบผลิตเด็กมาแล้วก็เอาไปกินนะครับ แต่มันจะมีเหตุผลด้วยว่าทำไมปีศาจถึงต้องกินมนุษย์ แล้วก็ทำไมมันถึงต้องกินมนุษย์ที่อายุเท่านี้ทำไมถึงต้องกินมนุษย์ที่ มีความฉลาดอะไรเงี้ย มันจะมี ความลับอะไรต่างๆ ซ่อนอยู่มากมายนะครับ คือตอนแรกผมดูผมก็เข้าใจว่า มันก็คงเป็นแบบอนิเมะที่แบบขายไอเดียเรื่องแบบว่า มนุษย์จะต้องหนีจากปีศาจยังไงอะไรเงี้ย แต่พอดูไปดูมาครับ ตอนนี้มันมี2ซีซั่นเนาะ คือโอ้โห แม่งเรื่องแม่งใหญ่มาก คือแบบสเกลมันใหญ่แล้ว คืออารมณ์แบบเหมือนดู Attack on Titan นะครับ ตอนแรกๆผมดูก็รู้สึกว่าแบบ อาจจะเป็นแค่แบบคนสู้กับสัตว์ประหลาด คนสู้กับไททันอะไรเงี้ย แต่พอดูไปดูมา โอ้โห สเกลแม่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทุกอย่างมีการวางแผน มีการแบบลำดับมาอย่างดีครับ จะบอกว่า Promised Neverland ตอนนี้ผมดูเนี่ย ผมดูผ่านทาง Anime Lab นะครับ ซีซั่น1ยังดีหน่อยมันจะมีแบบเป็นเสียงอิง แต่ว่าซีซั่น2ก็มีแต่ซับอิง เพราะฉะนั้น ต้องใช้แบบสมาธิในการดูมาก เพราะว่า ในซีซั่นแรกเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือน Prison Break ครับ คือเด็ก 3 คนเนี่ยที่เป็นเด็ก 3 คนหลักก็จะมีเล ผมต้องพูดถึงเอมม่าก่อนสิเอมม่าเป็นตัวหลักเอมม่ากับนอร์แมนนะครับแล้วก็จะมีเล3คนเนี่ยจะเป็นตัวหลักครับ ที่จะพยายามพาเด็กๆทุกคนเนี่ยหนีออกมาจากไอ้บ้านเด็กกำพร้านี้ให้ได้นะครับ Great Field ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่า คือเด็กก็ฉลาดใช่ไหมไอ้แม่เลี้ยงก็ฉลาดไอ้พวกปีศาจก็ฉลาดอีกคือแบบ ต้องวางแผนแบบซับซ้อนมากกว่าจะแบบ แหกคุกได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ spoil นะมันแหกได้หรือแหกไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆว่ามีการแบบวางแผนนะครับ มีการแบบตลบหลังกัน มีการแบบ ทำ puzzle แบบหาชิ้นส่วน เราต้องทำ A ก่อนแล้วถึงจะทำ B ได้ แล้วทำ B เสร็จถึงจะไปทำ D E E F G อะไรเงี้ยไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผนอย่างดีนะครับ จะให้คนนู้นไปทำอย่างนี้ คนนี้ไปทำอย่างนั้น แล้วก็ระหว่างทางก็ต้องมีการเล่นละครมีอะไรเงี้ยแบบเพื่อไม่ให้ แม่เลี้ยงหรือว่า พวกแบบคนที่คุ้มกันนะครับ พวกคนที่แบบดูแลจับได้ว่าเด็กๆรู้แล้วนะ ว่าความจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่บ้านเด็กกำพร้ามันเป็นฟาร์มมนุษย์อะไรเงี้ย ซึ่งแบบโหผมดูว่ามันพีคมากเลย คือดูแล้วติดครับ ดูแล้วแบบหยุดไม่ได้เลย แล้วก็ ภาพสวยนะครับ ภาพโอเค เพลงประกอบดีนะครับ แล้วก็แบบจังหวะจะโคนในการเล่าเรื่องคือดีมาก ไม่ใช่งานเผาๆเลยนะครับ แบบ งานดีมาก ผมไม่ได้อ่านมังงะนะ แต่ว่า ผมดูอนิเมะ เพราะนั้นผมไม่รู้ว่าตัวของมังงะเนี่ยแบบคุณภาพอะไรเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าใครที่เริ่มดูอนิเมะแบบผมก็บอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้ดีจริงๆนะครับ ช่วงนี้มีอนิเมะ ที่น่าสนใจหลายเรื่องมากที่ว่าผมเริ่มดูนะครับ แล้วก็ บางเรื่องก็ดูแล้วมันก็ยังไม่ค่อยไฟไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เมื่อไหร่มันจะสนุกสักทีวะใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้คือดูไปแค่ EP 2 EP คือแบบโอ้โหพีคยาวๆเลยจะมี drop หน่อยๆช่วงตอนผมดูถึงซีซั่น2ก็จะมี drop ลงนิดหน่อย แต่ว่าเขาก็ค่อยๆคลายปมมาเรื่อยๆครับ มันจะมีแบบอะไรหลายๆอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็เวลาตัวละครตายนี่คือแบบ impact นะ impact กับเรื่องมากจริงๆนะครับ ใครดูแล้วบ้างเรื่องนี้ลองคุยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมตัดคลิปนี้เสร็จ ผมว่า EP สุดท้ายน่าจะออกพอดี น่าจะจบที่ซีซั่น2แล้วก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะมีซีซั่นต่อไปไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเรื่องจบบริบูรณ์ไหม แต่ว่าตอนนี้ที่ผมดูอยู่เนี่ย เรื่องราวก็ เดินไปถึงระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถึงจะจบไหม แต่ผมว่าอาจจะมีซีซั่นต่อไปนะ ก็ รอดูกันครับสำหรับ The Promised Neverland นะครับ ใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ มีช่องทางหลายช่องทางนะ ทาง Facebook ทาง YouTube ทาง IG ทาง Twitter ที่ผมไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เอาเป็นว่าเอาหลักๆคือ Facebook Page กับ YouTube Channel นะครับ ให้ติดตามกันด้วย แล้วเราเจอกันต่อไปในการรีวิวอนิเมะเรื่องหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะติดตามช่องของเรานะครับและอยากจะเป็นสมาชิก สามารถเข้าไปได้ที่ patreon.com/moviewanderer นะครับโดยเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เหรียญเท่านั้นนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถช่วยเหลือช่องของเราได้แล้วนะครับ ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะจ๊ะ